สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องพบพ้อกันคือเก่าครับ อีสานสายเลาะ channel นะครับผม มาพบมาเจอกันคือเก่าครับ บ่าวบาสาวน้อยแรงงานโตนะครับเด้อ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ เมนูเด็ดคือเก่าครับผม เด็ดสำหรับบ่าวบาทกับสาวน้อยครับผมนี่ ว่าสิมานึ่งปลาครับผมนึ่งปลาใส่ผักหลากหลาย พี่น้อง พร้อมกับนี่ครับ ดักแด้นะครับผม ไปจ่ายตลาดมาแต่คลองถมหมู่บ้านครับผม ดักแด้ พร้อมกับ พริกหัวหอมกระเทียมนะครับเศษนะพริกนุ่มครับจิ้มปลาหนึ่งเฮ้านี่แหละครับพี่น้อง ถ้ารุ่นถ้าเมืองไปนำกันครับนี่ เมนูนี้สิออกมาน่ารับประทานขนาดไหนนะครับนะ ไปลุ้นกันเลยครับ มาครับพี่น้อง จัดเตรียม ดับข้าวกันพี่น้อง ขมิ้นกระเทียมนะครับ กินง่ายๆครับสไตล์บ้าน นอกเฮาครับ ช่วงนี้อากาศก็ยังหนาวอยู่เด้อครับเด้อ แห่งทางสุรินทร์บ้านผมนี่ก็ หนาวครับตื่นเช้ามา งัดของก่อนนะผัก เพิ่มความหอมกันพี่น้อง อู้ปลาบ่อาปาก มีหยังกันยัดยัดพี่น้อง เพิ่มความหอม จะมีปลาคอเล็กๆน้อยๆนะพี่น้อง ดับคาวสักเล็กน้อย ด้านหนึ่งออกมาเลยหอมๆ ไปเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เตรียมสถานที่ ผักก็อยากสิหลายเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ ไว้แจ่วกับน้ำพริกหนุ่มครับ เดี๋ยวบ่าวบาสจะได้เฮ็ด น้ำพริกหนุ่ม แสนอร่อยคือเก่าแล้วครับ นี่ครับแป๊บเดียวแค่นั้นแหละพี่น้องผักเพิ่นผักถือความร้อนเนี่ยเพิ่นก็สิยุบเองครับ ยุบอัตโนมัติ ปลาใสสวยครับ เพิ่มรสชาติให้เพิ่นพี่น้อง นี่ก็ใส่ไปพี่น้องเอ้ย เต็มจูนพูนเลยพี่น้อง เต็มปูรู ปิดฝาใช่บ่ล่ะ ดูกันไปยาวๆครับ อืมปกเพิ่นเล็กน้อย ใส่ทุกอย่างเลยพี่น้อง ให้แต่เป็นผักที่กินได้ครับผม นี่ก็สิไว้แจ่วอันนี้แน่ แจ่วยำ ยำดักแด้ครับเฮ็ดเมนูยำดักแด้เมนูหนึ่งเด้อครับเด้อ ไป เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง รอหนึ่งครับผมบัดนี้ ถ้าลุ้นถ้าเบิ่งไปนำกันเด้อครับเด้อ มาครับ <coughs> เตรียมตัวนึ่งปลากันครับพี่น้อง มันกันไปยาวๆครับผม เต็มหม้อปูลูพี่น้อง มันกันไปยาวๆเด้อพี่น้องเอ้ยบางคลิปแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ของอีสานสายเลาะ channel นะครับช่วงนี้ก็ปล่อยให้ปลาเพิ่นสุกไปก่อนครับ พอปลาเพิ่นสุก ผักเพิ่นก็สิเริ่มยุบลงครับจะคอยเอาผักใส่อีกครับแล้วก็สิได้ไปเฮ็ดน้ำจิ้มนะครับเด้อ ช่วงนี้ก็สิหันไปเฮ็ดอีกเมนูหนึ่งก่อนครับผม มาพี่น้อง คั่วบักพริก เฮ็ดน้ำพริกหนุ่มครับผม อันนี้ก็บ่ได้ใส่น้ำมันนะครับเด้อสาวหน่อยเพิ่น ถือความมันบ่ได้ครับเพราะว่าช่วงนี้เพิ่นไอครับก็เลยคั่วแบบธรรมดาเลยนี่ครับ ใช้ไฟอ่อนๆคั่วไปเรื่อยๆพี่น้อง ได้ที่แล้วครับ ตำน้ำพริกหนุ่มกันต่อเลยครับ อืมกระเด็นคักแท้พี่น้อง กินง่ายอยู่ง่าย กินง่ายอยู่ง่ายแต่คนอีสานบ้านเฮานี่เนาะพี่น้องเนาะ ตำน้ำพริกหนุ่มนัวๆแซ่บๆเด้อพี่น้องเอ้ย พริกที่เฮาใส่ก็เป็นพริกสดเด้อพี่น้องพริกสดเขียวนะครับ พร้อมกับหัวหอมและกระเทียม ปรุงรสชาติก็แล้วแต่เฮามักแบบใดเด้อพี่น้อง เฮามักแบบ รสชาติจัดจ้านเข้มนัวไปซั้นก็แล้วแต่มัก แต่สาวน้อยนี่เพิ่นสิเน้น เพื่อสุขภาพ ไม่เค็มมาก อันนี้ก็เริ่มละเอียดแล้วพี่น้อง บ่าวบาสก็สิได้ปรุง เครื่องปรุงหยังเลยครับก็สิรวบรัดตัดตอน จะมีบางช่วงบางตอนสิบ่ได้เห็นเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าสาวน้อยเพิ่นก็บ่สบายก็ต้มน้ำให้เพิ่นกินแป๊บนึงครับ หันซ้ายหันขวาละวือละวืออยู่นะ เรียบร้อยแล้วครับหลังจากนี้บ่าวบาสก็สิได้ปรุง เครื่องครับ ก็สิบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งดอกครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับน้ำพริกหนุ่มสไตล์บ่าวบาสครับผม มา พี่น้อง ไปตาจิ้มกันหนึ่งปลานิ่นครับผม พร้อมกับผักนะครับ เรียบร้อยครับผม น้ำพริกหนุ่มสไตล์บ่าวบาสถ้ารุ่นตอนขึ้นโต๊ะอีกตัวนึงครับพี่น้อง แซ่บๆไปนำกันเด้อครับเด้อ ตอนนี้น้ำเฮาก็เดือดแล้วเด้อพี่น้องอันนี้ก็เป็นดักแด้ครับนี่ ดักแด้ที่เตรียมไว้นะครับเราจะไปลวกก่อนนะครับ ขาสารทุกสิ่งทุกอย่างแหละครับพิษถือกันให้กินผ่านความร้อนก่อนครับพี่น้อง ใส่ไปเลยครับ กินร้อน ช้อนรวมนะครับ เพราะว่ากินกับสาวน้อย บ่ได้กินหลายคนเด้อพี่น้องเด้อ แต่ก็เน้นความสุขความหยังความปลอดภัย ของเจ้าของไว้ดีที่สุดครับพี่น้อง
บาจมหยัง
จมไปเรื่อยๆนะครับ รอสาวหน่อยครับ
รอหยังซะหน่อยหมดคืนเฮาอยู่หมดคืน
อ้าว
สิได้พร้อม
สาวหน่อยคือเฮาได้ล่ะ
เอาล่ะเนาะมีโลกเป็นหมาแหน่บ่ต้องเฮาได้ล่ะเนาะ
โอ้ย เนาะเนาะเนาะ ทันทันทัน ลวกแล้วล่ะพี่น้อง เดี๋ยวบาบาก็สิได้ตักออกแล้วครับ รอทำยำเลยครับ ช่วงนี้ก็ หั่นสมุนไพรในครัวเรือนนะครับผม ยำดักแด้ครับผม เน้นที่สมุนไพร มาครับมาพี่น้อง บ่าวบาทก็สิได้ยำดักแด้ครับผมถ้ารุ่นถ้าเมืองไว้นำกันครับ เพิ่นสิมีเครื่องหยังเพิ่นแน่เนาะ มีหยังมากมายนะครับนี่พี่น้องเครื่องที่บ่าวบาทหั่นไว้เรียบร้อยแล้วเด้อ ก็สิได้ใส่ไปแล้วก็สิปรุงเครื่องเล็กๆน้อยๆครับ สูตรไผสูตรมันครับเฮ็ดจั่งใดก็ได้ครับ ชึบชึบชึบ มาใส่พริกป่นแหน่เล็กน้อยพี่น้อง เพิ่มสีสันเพิ่มสีสัน กับบ่น้อยดอกว่า ผงนัวหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้อง ใส่น้อยแสบน้อยใส่หลายแสบหลายครับ คนก่อนคนก่อน สูตรบานๆเฮา นาวสักหน่อยหนึ่ง อืม คือเปรี้ยวดีพี่น้อง ปี๊ด เน้นเปรี้ยวสาวหน่อยมากเปรี้ยวแห้งเด้อพี่น้องเด้อ จัดให้เพิ่นไปเลยครับหนึ่งหน่วยใหญ่เลย ไหนคนแล้วก็จะได้ชิมนะครับ ใส่ใส่น้ำปลาน้ำจักเล็กน้อย พี่น้องใส่น้ำปลาหน่อยนึง ยำดักแด้ใส่สมุนไพร มีแต่สมุนไพรพื้นบ้านเฮาแหละพี่น้องเครื่องครัว ประจำรั้วบ้าน ซิมมันก่อนครับพี่น้อง อืม มาแซ่บขนาดนี้ครับพี่น้อง รอขึ้นโต๊ะครับผม เสร็จเรียบร้อยครับ ยำสมุนไพรดักแด้นะครับผม สไตล์บ่าวบาสไม่มีอะไรมากมายนะครับ รอขึ้นโต๊ะอีกครั้งหนึ่งนะครับผม เป็นตะกินแห้งพี่น้องเอ้ย ขึ้นโต๊ะเรียบร้อยครับพ่อแม่พี่น้อง มาครับมากินข้าวกับบ่าวบาสสาวหน่อยครับผม วันที่เก้า มกราคมสองห้าหกแปดนะครับผม นี่ครับนี่ที่เด็ดครับ ยำดักแด้ เครื่องสมุนไพรเด้อครับเด้อ ก็จะมีผัก จัด เตรียมเรียบร้อยครับ เพิ่มความสวยงามเด้อครับเด้อ อันนี้ก็สิเป็น ปลานิลนึ่งนะครับ พร้อมกับผักหลากหลาย ขาดบ่ได้คือน้ำพริกหนุ่มครับผม น้ำจิ้ม อันนี้ก็สิเป็นหน่อไม้ พร้อมกับผักที่เอาหนึ่งไปน้ำปลาช่วงเช้าๆพุ่นละครับ เป็นจะได้ครับหน้าตาสีสันน่ารับประทานขนาดไหนครับผม เมื่อคลิปจบแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ของอีสานสายเลาะ channel นะครับสำหรับคลิปนี้ครับ ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนครับผม สวัสดีครับ ติดตามคลิปหน้ากันด้วยนะครับผม